โอ้คลังดูคลังครับ
อะไรนะ สะดุ้งสะดุ้ง
ซาสะดุ้งนะครับ
เป็นซาส้มสะดุ้งนะจ๊ะอันนี้สำหรับสายต้มแซ่บนะหมูน้ำตกน่ากินมากหมูย่าง
ซาสะดุ้งมา โอ้โหส้มตำเสร็จเรียบร้อยรวดเร็วทันใจ
แป๊บเดียว
สวัสดีนครลำปางนะครับจะพากันไปกินของอร่อยยามกลางวันทักทายคุณนุกเอี้ยงเจ้า
สวัสดีเจ้าเมืองลำเมืองลำปางเนาะไปที่นอกจะพาไปกินร้านลาบเจ้าร้านลาบลาบร้านดังนะเจ้าที่เราเคยมากินหนึ่งครั้งแล้วติดใจแล้วก็ตอนนี้ย้อนมากินแถมครั้งเนาะจะมาดูว่าคนเยอะอยู่หรือเปล่านะเรามาตอนช่วงบ่ายโมงครึ่งนะ
ครับ ครับ ครับ
ปกติเขาถ้าเที่ยงเที่ยงนี้เต็มโต๊ะเต็มอาหารเยอะหลากหลายเจ้าเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในร้านแต่เราจำเข้า ตามตังเข้ามาได้ไปที่
ทางเข้าไม่ได้ ใช่จำทางเข้าไม่ได้นะก็เหมือนเดิมครับนี่เข้าแอป
เจ้า
Map นะครับ
Google Map เจ้าพิมพ์ไปเลย
อ่า
ลาบซุกหลืบนี่นะเจ้านี่เราพิมพ์ได้ละ
ปึ๊บอ่า
ลาบซุกหลืบใกล้นี่เองเจ้าไปที่
แล้วก็เส้นทาง่ปั๊บ
นี
กดเข้าไป
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้ใกล้นี่เองเนาะไปที่เนาะ
โอ
ไป้ เดี๋ยวไป
จัดไปครับก็ ลำปางก็ยังน่าค้นหาเหมือนเดิมนะครับ
แม่นยังเป็นเมืองโบราณที่แบบ
เดินทางต่อไปบนถนน
เป็นเมืองที่เขาชอบเนาะ
ใช่
หมายเลข
ใกล้บ้านแล้วก็เป็นเมืองที่ใกล้เจียงใหม่นะเจ้า
หนึ่งห้าเจ็ดอีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
ครับ
ลำปางลำพูนเจียงใหม่เนาะไปต่อเจ้า
จัดไป
ตามแมปเลย บรลงแน่นอน
อ่าป้ายข้างหน้านะครับลาบซุกหลืบนะครับเข้าทางบ้านใหม่นะครับ
ไปตามป้ายเลยจ้า
นี่บ้านใหม่ซ้ายมือตรงไปนะครับ ร้านก็ค่อนข้างจะลับนิดนึงนะครับ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ร้านลับแต่ว่าหมุดถึงนะแล้วก็แบบ ถึงตรงไหนคุณกวิทิพย์
ครับ
รถเต็มเลยแล้วก็คนก็เยอะมากนะถ้าได้มาช่วงเที่ยงนะสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ จะหู้เลยว่าร้านนี้ดังจริงๆนะ
ครับ
แต่บรรยากาศชิลมากติดกลางโต้งเลยใครที่ไม่ได้ชมคลิปที่แล้วนะคลิปนี้มาชมกันเจ้า
ได้เลยเราไม่ได้มานานมากแล้วนะ
นานหลายเดือนแล้วเจ้า
ครับ นี่ไม่ต้องห่วงนะครับพอปักหมุด จี พี เอส ก็จะมีป้ายเล็กๆนี่
บอก
ลาบซุกหลืบนะครับชัดเจนแล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มทำนากันละ
อีกแปดร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
หมดจะปาไปหลายจุดนะเจ้าแล้วแต่เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเข้าได้หลายซอยแต่ว่าเราก็มาตามป้ายตัวดูมุดไปตัวบรรลงแน่นอน
โอ้โหมีเจ้าถิ่นด้วยครับ น้องวัวกินหญ้า ครับบ้านใหม่ครับ อยู่ตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
จะลงกันเนาะ
ใช่ ไปทางขวาเลย โอ้โห ใกล้ฤดูทำนาละ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ถึงแล้วจ้า
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้ว ที่จอดรถอ่าเปิดอยู่เปิดอยู่ครับ
โอ้โถฮะมาบ่ายโมงครึ่ง รถยังเยอะอยู่นะ
บ่ายโมงครึ่งแต่ว่าลูกค้ายังไม่ซา ขอภาวนาขอให้มีที่นั่งนะครับ โอ้โห
เป็นจุดโบราณเลยนะมีหลองข้าวมีแบบ สถานที่นี่คือสวยงามมากว้าวเลยนะคะ
ใต้ต้นร่มไม้
ต้นไผ่ ว้าวดูร้านเปิ่น
ยังคลาสสิกเหมือนเดิมเนาะอ่าวันนี้
ล่มลื่น
มีที่นั่งให้เราด้วยนะครับ
จ้าซาละลูกค้าซาละ
ครับ ครับนอกจากจะมากินลาบอร่อยๆก็จะมีบรรยากาศที่คลาสสิกนะครับ มี ท้องทุ่งนาให้ชม
นู่นตอนนั้นเรานั่งซุ้มกินหลับ ใต้ต้นไผ่แล้วก็ข้างน้ำเหมืองแบบนี้เลยพี่ปะ
ครับ ก็เดี๋ยวไปสั่งออเดอร์กันก่อนเนาะ
แม่ดูบรรยากาศแบบ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับก็จะมืดฟ้ามัวฝนแต่ก็ได้ความชุ่มฉ่ำนะครับ ว้าว อ่ะก่อนเข้าไปในร้านก็จะมีของขายนะครับขนมจ๊อกไส้มะพร้าวอ่อน
เอาหนุนคุณยายเนอะ โอ้บัดตื่นดองกะ โอ้สองอันสุดท้ายกะ
มีกล้วยนะครับบะตืนเนาะขนุน
ที่ไหนแม่ อ๋อนี่กะ
ลองซื้อไว้กินไหม
วันนี้มาบายเพราะว่าเขาไปกินมาเจ้ากัดก็เลย
อร่อยดี
<laughs>
มาหลอบบายเพราะโหคนนัก เนาะวันนี้คนหลายก็
แต่วันธรรมดานี่จะไม่ค่อยจะ
คนนักเก่านี่
โอ้ยังเยอะเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ เข้าออกเข้าออก
แสดงว่าเหนียวแน่นนะครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่บ่ว่ากันละ
นี่ขนาดวันปกตินะ ครับ
เต็มลูกค้านี่มีที่นั่งเลยเนาะยายเนาะนอก็มีเจ้ามาหนุนคุณยายเนี่ยโอ้มีแถวมันน้อยแน่ปะเนี่ย
น้อยนาครับ
แม่น
ของกินตามฤดูกาล
หนอเนาะ
ว่ากาดจ้องก็เลยหันมัดเดียวนี่
ไหนน่ะ
นี่เนาะ
อ๋อนี่โอ้ยมาแตะใดน่ะโอ
เศร้าบาทจ้ะ
้ซาวบาทซาวบาทผักกาดจอน
ซาวบาทเท่านั้น
ปูปูของกินหลายอย่างเลยนี
นอก่จากมาอุดหนุนลาบมาดูของ
สปะของกินปลาร้าหมูโอ้สปะ
หน้าร้านนะ
จ้ะ
ครับ
ข้าวข้าวเขียด
จ้ะ
ขนมเดี๋ยวไปกินลาบกันเนอะ
เจ้า
เดี๋ยวแวะมาเนอะ
<laughs> กองทัพต้องเดินท้องป่ะไปกินลาบมันก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มะม่วงก็มี
มะม่วงก็มี สั่งกินส่งก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลย นี่หมดเหลืออยู่ก็
เหลืออยู่
<laughs> อ๋อเหลืออยู่เหลืออยู่นะครับ
นี่ปกกำลังเปะอย่างลูก
มารับออเดอร์แล้วนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
จ้า
<laughs> โอ้ลูกค้าเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับนี่
หยุดทุกวันพระนะจ๊ะ
จ้า เอาไปโต๊ะสาม
สิบโมงถึงหกโมงเย็นร้านหยุดทุกวันพระนะครับ ลาบซุกหลืบ เบอร์โทรร้านตามนี้เลย ป่ะ หาที่นั่งก่อน ตรงไหนดีนอ ครับ ร่มรื่น ตรงนี้แล้วกันครับ
อ๋อเปิดกำลังปรับปรุงไว้
อ๋อ
เขาทำเป็นร้านกาแฟเลย
โซนนู้นกำลังปรับปรุงนะครับครั้งที่แล้วเรามานั่ง ข้างหน้านู่นนะ ครับ
นั่งที่เหมืองเนี่ยเจ้าบรรยากาศดี
อ่ะตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็บรรยากาศดีครับ มีเพลงฟังได้ตอนยอนตะตอนยอน
ตอนย้อนได้ก่อเพลง
ได้
เมนูหลักสิบ รสชาติเด็ด เมนูแนะนำวันนี้ขอกินซาซาส้มมีก่อเจ้า
มีค่ะเป็นซ่าซุกซ่าสะดุ้ง
ซาส้ม
อ่าซาสะดุ้ง
ซาสะดุ้งแล้วกันเนาะ หนึ่ง ขอดูซาหน่อยหนึ่ง
อ่าขออนุญาตบุกในร้านเลยกันครับโอ้โหลูกค้ายังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
บุกครัว
ค่
นะครับ
เพื่อจะทำร้านกาแฟแล้วนะ
ะ จ้า
ทำโคกหนองนานะมี
ค่ะ
ร้านกาแฟด้วยเดี๋ยวข้างหน้าจะมาอีกรอบนะครับ
เดี๋ยวถ้าแล้วเสร็จเดี๋ยวจะมาอัปเดตคือเนาะ
ค่ะยินดีค่ะ จ้า
ครับ อ่ะ
กินกาแฟตัวกินลาบตัวเนาะโอ้โห
ใช่ โอ้โห ร้านก็จะได้ไม่เหงานะมีลูกค้าหลายกลุ่มนะครับ
มาสะอาดความรู้
ครับ
เม็ดเดียว
ช่วยกันหลายคนแต่เนาะ
<laughs> นี่
ส้มนี่เด็กต้องสั่งต้องสั่ง
ส้มตำ ครกใหญ่ๆนะครับ
พริกเม็ดเดียวเนาะ
ต้องบอกค่อยดี
ครับ กลิ่นส้มตำละนี่
เราจัดไป ห้าอย่าง
วัตถุดิบต่าง
เม็ดเดียวจริงนะ
เจ้า
ๆ <laughs> ครับ
ลอกก็ลอกก็ลอก ดูคนซาลาหมูเขาเคยกินล่าเขามากินซา
ก่อน
เจ้า
โอ้คลังดู
เนาะ
เอาเลยไหม
คลังครับ
อ่า
ว้าว
แดงๆเลยค่ะ
อ่ะ
กินเผ็ดไหมคะ
พอดีพอดีเจ้า
เอาพอดีครับ
พอดีเนาะ
ซาสะดุ้งสะดุ้ง
พอดีพอดีนะเดี๋ยวมาใหม่
ทำใหม่ๆจานต่อจานนะครับ
เดี๋ยวนี้นะ
ได้จ้ะแม่สบายสบาย
อ่าวันนี้วันนี้มาเราก็ แถมแถมเปิ้ลสักหน่อยเนาะ
อ่า
ไม่เป็นไรแบบต้องแถมก็ได้เอา
อ่ะไม่เป็นไรครับเอาธรรมดานะครับ
ธรรมดา
มาตรฐานเนาะ
เอาเอาเอามาตรฐานทั่วไปครับ
ที่ร้านเดียวกินบะเซียง
ใช่เพราะว่ามากันสองคนครับ
เดี๋ยวเสี่ยงเนาะ โอเคค่ะ
อ่า
อ่า
นี่นะคะ
อีขันไข่จานเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห
ห้าสิบบาทไม่แพงครับ
ค่ะ
อ่ะเราจะใส่อันนี้นะคะนี่นี่นี่
ขายย่อมเยา จ้า
ห้าสิบก็ได้กิน
โอ้ความลับความลับ
นี่จ้ะ
ความแซ่บนะ
อ่าเผ็ดพอดีเนาะอ่า
เจ้า
ทุกจานจะเหมือนกันเลย
หนึ่ง
ครับ
อ่าสองค่ะ
อ่าก็มีสูตรลับเฉพาะ
สูตรทางร้าน
แล้วก็ทำแบบนี้
โลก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 
ทุบทุบโอ้ยกลิ่นมาแล้วครับหอม
อ่า
ตะไคร้ด้วยนี่ตะไคร้หน่อยหนึ่ง
ไคร้นะครับ
คนถ้วยตัวถ้วยเลยกันแม่
เจ้า
ค่ะ
โอ้ถ้าลูกค้าหลายเหรอคนกำหลายถ้วยคนนับเอา
เราทำ โอ้ เดี๋ยวเขาก็จ้ะนับ
โอ้
<laughs>
อันนี้แค่นี้แหละเสร็จก็คือลาบดิบ ง่ายๆค่ะ
ถ้าถ้ากินดิบนะ
เพราะน้ำพริกเขาปรุงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ๋
ค่ะ จ้ะ
ถ้าถ้า
อ
ทำอย่างเดียวเออเออนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
สะดุ้งเขากับไปสะดุ้ง ค่ะ
ขอบอกว่า
จะจะเผื่อให้นิดนึงนะคะ
เปิ่นทำล้ำแล้วก็อย่างก็
ครับ
เดี๋ยว
ทำไว้
จ้
ครับ
ต้องกลัวเนอะ
า
โอ้โหส้มตำเสร็จเรียบร้อยรวดเร็ว
แป๊บเดียว
อ่าเรียบร้อยค่ะ
ทันใจครับ ไม่ต้องห่วงครับที่นี่ทำเร็วนะครับ
เม็ดเดียวค่ะ เรียบร้อยค่
โอ้โ
ครับ
ะ
ห ใครมากินดิ
พิซซ่าสะดุ้งเนาะ
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
ซ่าสะดุ้งนะครับ
อ่า
ทางร้านก็
หลายนะจ๊
น้ำซุปนิดหนึ่งนะคะแป๊บนึง
ครับมา
ะ
แป๊บนึงนะคะ
นะครับ จัดไปครับนี่
อ่า
โอ้โห
ดุ้งนะคะ
ชมยังไง
ถึงแล้วครับหอมหอมหอม
อ่าสะดุ้งสะดุ้งพอหรือยังคะ
ครับเอาเอาอีกหน่อยก็ได้ครับ
อ่าอีกหน่อยเนาะ
ครับ
แค่ระดี
อ่า
น้ำลายไหลเลย
เซ็ต
อ้าว
มันมีแบบแผนกแผนกเนาะ
อ้าวสะดุ้งแล้วเนาะหมดแล้วเนาะโอเคนะคะ
ครับ อ่ะ
อ้าวใส่ผักเข้าไปแล้วจ้า
ครับโอ้โหเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
จ้าสะดุ้งค่ะ
ตามไม่
ห้าสิบบาท
สะดุ้ง
หายใจ
ใช้ได้เลยนะครับ รวดเร็วทันใจ
อ่าล่ะ เสาร์ที่ลูกค้าเยอะเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
เต็มเนี่ยค่ะ
อ๋อทีโท
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อื
ความอร่อยตรงนี้นะจ๊ะ
ม
อ้าว
อันนี้สำหรับสายต้มแซ่บนะเนื้อเปื่อยๆเลยโอ้โหดูความเด้ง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 
ครับ โอ้
ว้าวบะมด
ใส่ใจรายละเอียดวัตถุดิบ
ก็เกิงหม้อละอันนี้ก็เป็นน้ำซุปเปิ้ลเนาะ
อลังการนะครับ
ต้มแซ่บอืออ๋อ
แซ่บ อืม
เนื้อตุ๋นเรียบร้อยไปค่ะไปนั่งประจำโต๊ะเฮา
ครับ ได้เลยเนาะ
อาหารเรียบร้อยหมดแล้วเจ้า
คร
ภายัในห้านาที
บ นี่เรียบร้อยครับซ่าสะดุ้งนะครับไส้ทอด ส้มตำนะครับแล้วก็หมูน้ำตกนะครับโอ้ จัดไปนะคนนี้เนาะสองคนหมดไหมเนาะครับ
มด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 
อ่ะ
ค่อยๆทานชมบรรยากาศไปก็หมดอ่ะ
ครับ
อาจารย์
ครับที่ขาดไปได้นั่นก็คือต้มแซ่บนะครับจะได้มีอะไรให้ซดน้ำด้วยนะครับ
แม่น่ากินทุกเมนูเลยไปทิพนี่
ครับ
โอ้ขอเอาจากถาดกันนะยืมถาดเปิ้นมา
ครับ
ว้า
โอ้หลากหลายเมนูครับกินกับสองคนอีกแล้ว
วเดี๋ยวกันเนอะไส้ทอดกรอบๆเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
โอ้หมูน้ำตกน่ากินมากหมูย่างเหลืองๆนะ ตกตกตก ต้มแซ่บ เผ็ดๆแซ่บๆดูสีสันสิจ๊ะ
สดน้ำร้อนๆนะครับ
อันนี้เป็นซ่าส้มสะดุ้งนะจ๊ะ
ซาสะดุ้งเมื่อกี้เห็นสเต็ปการทำนะแป๊บเดียวก็ได้กินละครับ
เปิ่นมีสเต็ปของเปิ่นเจ้ามันเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยนะพี่ทิพย์เนาะ
ใช่ครับ
คือสามารถว่าคนนักเต็มร้านก็ทันนะ
ถึงแม้ เนาะ
นี่สองกระติบ
ครับ
ให้ยามดอันเดียว
ครับ
ไปลุยดูเต็มโต๊ะเลยค่ะพี่ทิพย์
อ่ะ กินด้วยกันครับ มาลุยไหนก่อน
นี่ โอ้รวมทุกอย่างเลยไส้รวมเนื้อ จ้ามาเจ้าต้มแซ่บนะคะก็จะเป็น ในส่วนของเครื่องในไส้นะพี่ทิพย์นี่ จิ้นหมูเปื่อยๆเลยเจ้าอืมกินด้วยกันเจ้าพี่ทิพย์
มา
เลงอะไรก่อนดี
ได้หมดเลยครับ
อันนี้เป็นหมูน้ำตก เดี๋ยวซ่าให้เบทิพย์จิ้มเนาะ
ครับ
โอ้มา
อืมหมูน้ำตก
กินด้วยกันเจ้า กลมกล่อมอืม
ครับ
นัวนัวพริกขั่ว ข้าวคั่วอืม ไข่ทอด อืม กรอบกรอบ อืม
อ่ะค่อยๆเคี้ยวใจเย็นหลายเมนู <laughs> ครับ
ลำเหมือนเดิมเจ้าพี่
สดน้ำ จะได้ ลื่นคอ
โหต้มแซ่บเผ็ด นี่เจ้าสังเกตต้มแซ่บเปิ้ลจะใส่พริกพริกป่นนะพี่ทิพย์นะ
ครับ
เหมือนพริกขั่วเป็นต้มแซ่บสูตรพิเศษนะคะนี่แต่บ้านเราจะตุบพริกขี้หนูเนาะทุบพริกขี้หนูแล้วก็ใส่มะนาวใส่ดิ แต่นี่เปิ้ลจะใส่พริก พริกแห้งเนาะ สีจะเป็นสีจะอี้เลยเจ้า สูตรใครสูตรมัน ลำเหมือนกันเจ้าอืม นุ่มๆ ต้มแซ่บต้มแซ่บไปที่แซ่บสมชื่อดูสิ
ครับ อื้อหือ
อืม ฟังเสียงลมพัดอยู่ทุ่งนา
ดูวิว
อืม
อนาคตจะมีโคกหนองนาแล้วก็มีร้านกาแฟนะครับ ข้างหน้านู่นนะ ก็จะมาซ้ำอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ โอ้ เสียงไม้ไผ่กระทบกับลม
รสชาติเข้มข้นเหมือนเดิมเจ้า ตำส้มนี่ต้องสั่ง อืม
ไงเอ่ย
ลำเหมือนเดิม
ครับ
ซอ
ข้าวเหนียวจ้ำเข้าไป อื้อหือ
มาไม่ใช่มาจิ้มซ่า
ครับ เดี๋ยว
เหมาะ
ซาไปที่จัดการเองเนาะ
ไส้ทอดกรอบๆอืม
โอ้เสียงกรอบๆเลย อืมซ่าสะดุ้งนะครับ เมื่อกี้เห็นวิธีการทำละ โอ้ สุกไม่ต้องสุกมากนะครับ จะได้ความหวานของเนื้อนะครับ กินครับ อืม
เครื่องเทศเหมือนเดิม
อืม
หอม
หอมเครื่องมากๆเลยเข้มข้นครับ
แซ่บ
จัดจ้านไม่ธรรมดาครับอืม
จัดจ้านเหมือนเดิมเจ้าไว้
โทษนะคะมะม่วงนี้แถมให้สดๆจากสวนเลยค่ะเจ้า
อ๋อขอบคุณครับอืม
อืมของแถม
แถมมะม่วงให้ด้วยครับอืม
อือหือ
อืม
ต่อ
โอ้ซาสะดุ้งเด็ดครับ
อืม
กินพริกลาบนี่จัดจ้าน
กลมกล่อมอ่ะ
ครับกลมกล่อม เผ็ดแซ่บ
มีทั้งลาบหมูลาบควายทั้งนะเจ้าไข่สายลาบนะ จัดได้เลย
อืม
รอบนี้เขากินลาบบ่อยเขาขอจัดซ่าของเราไปทิพย์เนาะ
หยุดไม่อยู่
<laughs>
<laughs> นัว
ซุกกำลังดีเนาะสะดุ้งสะดุ้ง
ครับ สะดุ้งครับสะดุ้ง อีกครับครับ
อือหือ
อือ เหมือนกันนะครับ
ลำขนาด
ครับ
ลองลองนี่นี่นี่ไส้กรอบๆโชว์ความกรอบหน่อย อือหือไป
อื้อหือกรอบๆ
สิงเสือสักตัวกะ
<laughs>
<laughs>
อ่ะกินด้วยกันเนาะครับ
มาได้มาได้เสาร์อาทิตย์ก็ทำใจหน่อยแต่รับประกันว่าอาหารนี่ทำไว้
ใช่
ก็ลอกก็ลอกแล้วล่ะห้านาที ก็มีหลายแผนกช่วยกันคนละไม้ละมือ
ครับ
หมูน้ำตกพี่ทิพย์อ๋อ
ครับ อืม
จัดจ้านในย่านนี้
อื้อหือ หอมข้าวคั่ว
บรรยากาศนี่มาฮ้อนเลย ใต้ต้นไผ่เนาะ
ครับ
ของดีเมืองลำปางเห็นแล้วเจ้า ควบ <laughs>
อืม
แซ่บสมชื่อต้มแซ่บ อืม
อื้อหือ แซ่บของของจริง
ส้ม ส้มตำกะหล่ำ อืม อืม ยอม ที่สำคัญเมนูย่อมเยาเออ ราคาย่อมเยา
นะครับ
<laughs> กูผิด อืม
โอ้โหมืออิ่มครับคุณเอี้ยง
เลขที่ออกเจ้า
ครับ
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์เท่านั้น
ห้าอย่างนะคะโคกอีกน้ำแข็งน้ำเปล่าน้ำแข็งเป็นแถมฮือเนาะ
โอ้โห ครับ
ราคาย่อมเยาเจ้าไปที่ห้าสิบบาท
อื้อหือ
ราคาบอกแปลงกับวิวหลักล้านแบบนี้แล้วก็รสชาติอาหารแซ่บขนาดเลยเนาะ
ครับ
มาลองกินกันได้นะเจ้าลาบซุกหลืบ
ร้านลับที่นครลำปางครับ
กับวิวงามๆร้อนข้าวออกเต็มนี่ก็จะสวยกว่านี้